มาถึงโรงเรียนคนแรกอีกแล้ว อะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเข้าโรงเรียนไม่ได้อะ
แลกบัตรหน่อยครับ
ฮะพ่อมาทำอะไรที่โรงเรียนผม
หวัดดีลูก พ่อมาหาครูสมหญิงแล้วนี่ก็ไม่ใช่โรงเรียนลูกแล้วนะ
ฮะอะไรนะครับ
นี่ข้ายังไม่ได้บอกเองอีกเหรอ
เอ้ยบอกอะไรเหรอครับ
พ่อทำเรื่องย้ายโรงเรียนให้ลูกเรียบร้อย
ย้ายโรงเรียนไปไหนเหรอครับ
โรงเรียนนู้นไง
วิทยาลัยช่างกลสมปองพ่อนั่นมันโรงเรียนช่างกล
เฮ้ยก็เข้าทางแกดิเห็นแกชอบต่อหุ่นยนต์กันดั้ม
มันไม่เหมือนกันนะพ่อ
น้องสมหญิงน้องสมหญิง
พ่อ
รออะไรเดี๋ยวแกก็ไปโรงเรียนสายหรอกรีบไปดิ น้องสมหญิงน้องสมหญิง
เอ้ย
เอาเราทุกคนเงียบๆกันหน่อยนะวันนี้ครูจะมาขอแนะนำเพื่อนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอาจารย์เอ้ยนายสมชาย
สวัสดีครับทุกคน
เอาล่ะเพื่อให้ทุกคนรู้จักเพื่อนใหม่กันมากขึ้นมีใครมีอะไรจะถามสมชายไหม นายดุกดิก
คือผมอยากถามว่าเด็กใหม่มีวิชาอะไรบ้าง
วิชาเหรอมีดิฟิสิกส์เคมีชีวะคณิต
ไม่ใช่พวกวิชาต่อสู้มวยไทยจูจิตสึจูโด อะไรวะโคตรเปล่าประโยชน์เลย
เปล่าประโยชน์เอ้ยทำไมอะเฮ้ยมาเรียนหนังสือไม่ต้องต่อสู้เป็นนะเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้นี่มันเด็กสมปองนี่หว่าหลงทางไม่ว่าแต่อย่าหลงตีนกันเลย
เอ๊ะพวกคุณต้องการอะไรอะ
พวกผมไม่ต้องการอะไรหรอกแค่หมัดอยากปะทะเว้ย
กำแพงอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอ่านหนังสือสอบก่อนนะครับ
ปากดีไม่เข้าท่าระวังเป้าหน้าไม่เข้าที่นะเว้ยพวกเราลุย
เฮ้ยนี่จะทำอะไรอะอย่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าร้อนก็เปิดแอร์เธอคิดว่าแน่มาเปิดกูนี่
เอ้ยนั่นมันดุกดิกดิวะอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอวันเอาคืนเว้ยฝากไว้ก่อนเถอะพวกมึง
เอ้ยดุกดิก ขอบใจนะที่มาช่วยเรา
ไอเด็กใหม่กูขอละอย่าทำให้สมปองต้องเสียชื่อ
ดุกดิก
โอ้ คืนนี้สนุกจังเลยนะ
เอ้ย ค่ะ
น้องสมหญิงมาดูแมวบ้านพี่ก่อนไหม
อ่ะไม่ได้อะค่ะดิฉันต้องเตรียมข้อสอบสำหรับวันพรุ่งนี้
เอาหน้านะรับรองสนุกแน่นอน
ไม่เอาค่ะ
เอาหน้า
กูบอกว่าไม่ได้ไง
เฮ้ย
ขอตัวกันนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ย สมชายพ่อกลับมาแล้วลูก ไอ้สมชายมันไปไหนวะ ไอ้สมชาย
นี่แน่นี่แน่
อู้ฝึกวิทยายุทธอยู่เหรอแต่เดี๋ยวหน้าลูกไปโดนอะไรมาวะ
นี่แน่ ไปโดนคู่อริซัดมาครับ
ไอ้สมชายในที่สุดเองก็เข้าใจวิธีของลูกผู้ชายแล้วใช่ไหม เจ็บไหมสมชาย
เจ็บครับ
เองพร้อมที่จะแกร่งขึ้นไหม เฮ้ยลังเลอะไรอยู่วะเองพร้อมไม่พร้อม
เอ้ยพร้อมครับ
เก่งมากสมแล้วที่เป็นลูกพ่อพรุ่งนี้เจอกันตี 4
พ่
ไอ้สมชายตื่นได้แล้ว
พ่อนี่เรามาทำอะไรที่นี่กันนะ
อันนี้ลูก
ฮะนี่มันอะไรกันครับ
ข้าอยากให้เองขัดรถทั้งหมดนี่ เริ่มจากฉีดน้ำยาแล้วก็ขัดซ้ายขัดขวา
พ่อนี่เรามาฝึกวิทยายุทธกันไม่ใช่เหรอครับ
เข้าใจแล้วนะ
พ่อขัดซ้ายขัดขวาเอ้ย
น้องสมหญิงทำอะไรอยู่จ๊ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ
พ่อผมขัดหมดแล้วสอนผมต่อสู้ได้ยังครับ
ก็สอนอยู่ไง
สอนบ้าอะไรอะพ่อนี่พ่อหลอกผมมาทำงานใช่ไหม
ไอ้สมชายขัดซ้าย ขัดขวา
เฮ้ย
พร้อมที่จะฝึกกันหรือยังลูก
พร้อมแล้วครับ
ไอ้สมชาย อยากไหว้ต้องก้มอยากล้มก็เปิดมาดิ
อยากไหว้ต้องก้มอยากล้มก็เปิดมาดิครับ
ซ้ายฮึดขวาฮึดเอาไปครับ ปวดฟันให้หาหมอถ้าอยากฟันหลอให้หาเราไหนเองลองยกนี่ดิ
ให้ยกนี่เหรอพ่อปวดฟันให้ไปหาหมอนะแต่ถ้าอยากฟันหลอให้หาเรา
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด
แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
ซ้ายขวา
พ่อผมยกได้แล้ว แต่ ออส
เบื่อแล้วนอนหมอนคืนนี้อยากนอน ICU เว้ย
หวัดดีดุกดิกนี่พวกนายทำอะไรกันอยู่อ่ะ
คืนนี้มีศึกใหญ่กับเทคนิคบางองุ่น
เฮ้ยให้เราช่วยอะไรเปล่า
มึงแค่อย่ามาเกะกะพวกกูพอแล้ว
อันนี้ถ้านายจะ modify ก็ลองแบบนี้ดูนะ
เฮ้ยนี่มึงทำอะไรอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว
โอ้
ดีมากเลยสมชาย
เป็นนักเรียนอาจมีอนาคตเป็นนักรบอาจเป็นตำนาน
สมปองเว้ย โอ้โหคราวนี้แหละข้าได้แอมน้องสมหญิงแน่นอน
สวัสดีครับลูกพี่
เฮ้ยไอ้สมปองมาทำอะไรวะ
ได้เวลากำจัดพวกบางองุ่นแล้วไอ้สมชายพร้อมไหม
เป็นนักเรียนอาจมีอนาคตเป็นนักรบอาจเป็นตำนาน
กลับมาสนุกกันต่อกับลูกไม่รักดีซีซั่น2บทที่9นักเรียนนักรบเริ่มวันเสาร์ที่22 กุมภาพันธ์นี้
และพิเศษสุดๆสำหรับสมาชิกช่อง RojiSensei จะได้ดูกันก่อนเพื่อนในวันที่15 กุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะ
สมปองเว้ย